เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที พันเอกวุฒิพงศ์ อัคคคำ รองผู้บังคับการกรมทหารราบที่ แปด เป็นผู้แทนผู้บังคับการกรมทหารราบที่ แปด พร้อมด้วยเสนาธิการกรมทหารราบที่ แปด และนายทหารสัญญาบัตรให้การต้อนรับพลตรีสวราชแสงผล ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สาม และคณะในการเดินทางมาตรวจเยี่ยมมาตรการการป้องกันและคัดกรองการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส COVID – สิบเก้า พร้อมรับฟังการบรรยายสรุปมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันภายในหน่วยทหารให้ปลอดภัยและห่างไกลจากไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของกรมทหารราบที่ แปด กองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ แปด ณ ห้องประชุมกองบังคับการกรมทหารราบที่ แปด ในการนี้ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สาม และคณะเดินทางตรวจเยี่ยมกองร้อยโรงเลี้ยงของหน่วย พร้อมทั้งกรุณากล่าวให้โอวาทและให้คำแนะนำวิธีการป้องกันและแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือ โควิด สิบเก้า เน้นย้ำให้หน่วยปฏิบัติตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกอย่างเคร่งครัด โดยให้ความสำคัญกับสถานการณ์ไวรัส COVID สิบเก้า ซึ่งกำชับให้ทุกส่วนได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลอย่างเคร่งครัด เพื่อไม่ให้มีการแพร่กระจายของเชื้อโรค พร้อมทั้งให้กรมแพทย์ทหารบกดำเนินการให้ความรู้และคำแนะนำกับประชาชนอย่างต่อเนื่อง รวมถึงเพิ่มมาตรการเข้มงวดการป้องกันภายในหน่วยทหาร โดยให้ครอบคลุมทั้งกำลังพลและครอบครัว เน้นการตระหนักรู้และมาตรการการป้องกันต่อไป